ข่า ข่า ต่อไปขิง ขิง มะนาว สวัสดีค่ะ พบกับพรรณภาขาเลาะเนาะค่ะ มื้อนี้ก็เลิกงานแล้วเนาะค่ะ ตอนแลงก็จิพามาเฮ็ดอบสมุนไพรเนาะค่ะ ก็ย้านโควิดนั่นล่ะค่ะ พี่น้องดูแลรักษาสุขภาพเจ้าของแหน่เด้อ นี่ล่ะมื้อนี้ อุปกรณ์ของเราเตรียมหม้อแล้วค่ะ นี่หม้อตั้งน้ำไว้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ ทีนี้ จิพามาอบสมุนไพร มีหยังแหน่ เดี๋ยวมาเบิ่งกันค่ะ เป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านเนาะค่ะ ก็ประเทศไทยเราก็มีสมุนไพรหลายๆอย่าง เดี๋ยวลองเบิ่งเนาะค่ะ เพิ่นว่าเฮ็ดแล้วมันก็จะโล่งหัวสบายหัวเนาะค่ะ ก็รู้สึกว่าอากาศมันครึ้มเปียกฝนแหน่อิหยังแหน่ หนักๆหัวคือกัน บ่รู้ว่าโควิดหรือบ่โควิด แต่ที่แน่ๆคนยังบ่เป็นโควิดนี่ก็ปวดหัวคือกันค่ะ เดี๋ยวเรามาลอง นี่ล่ะ อ่ะ ใส่หม้อโลด ไข่ก่อนเลย ใส่รวมกันไปว่าซั่น ต้มเตาถ่านเนาะค่ะ ใส่ไปเบิดแล้ว รวมกันไปเบิดแล้วค่ะ ทีนี้ มาค่ะ พี่น้อง เดือดแล้วค่ะ กินออกแล้ว นี่เนาะค่ะ มันเดือดแล้ว แห้งแล้ว เดี๋ยวจะยกลงค่ะ ยกลงตั้งนี่เนาะ นี่แหละ บัดอันเนี้ยก็เป็นผ้าเนาะค่ะ นี่แหละ เฮาปรุงลง เดี๋ยวที่คุ้มอบนี่แหละค่ะ นี่
หิวข้าวเกือบตาย
อ้าว มันหอม มันก็เลยหิวข้าวแล้ว หรือว่าไง
อืมนึกว่าต้มยำ
ไม่
โอ้โหตายห่าแล้ว
นี่ เดี๋ยวจะลงอย่างนี้ โอ้ ต้องขออนุญาตลืมไปถอดแว่นก่อนค่ะ
โอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
มาเฮ็ดโลดโอ้ย พี่น้องเอ้ย เข้าจมูกห้วยห้วยเลย สูดเอาเนาะค่ะ นี่ล่ะ วาย ฮ้อน ฮ้อนอยู่ค่ะพี่น้อง เหงื่อแตก โอ้โห มันรู้สึกว่า ความรู้สึกเนาะค่ะ ก็คือว่ามันรับเข้าไป มันขึ้นไปในโพรงจมูกค่ะ แต่ยังบ่ลงฮอดคอ อาจจะความอดทนยังบ่ถึงเนาะค่ะ มันอาจจะต้องใช้เวลาคุ้มหลายนาทีกว่านี้ค่ะ อันนี้ก็คุ้มแป๊บเดียว ได้แค่ห้านาที เดี๋ยวคุ้มไหมค่ะ พี่น้อง ถ้าเราบ่ไหวเราก็เปิดขึ้นเนาะค่ะ <laughs> หายใจเอาสูดเข้าไปเนาะค่ะ สูดเข้าไปมันก็เข้าไปในโพรงจมูกบัดนี้ นี่นำผิวเราหมู่นี้ค่ะ เหงื่อออกเบิดเลยค่ะ โล่ง หน้าเรานี่จิโล่ง มันเข้าไปในโพรงจมูกขึ้นไปนำหัวเราเนาะค่ะ โล่งค่ะ รู้สึกว่าโล่ง นี่พอเราเฮ็ดออกมาแล้ว เราเฮ็ดออกมาแล้ว ตอนนี้อยู่โล่งๆ เหงื่อมันออก มันรู้สึกผ่อนคลายค่ะ บ่จำเป็นว่าเฮ็ดในช่วงโควิดเนาะค่ะ แต่ว่าก็ถ้าเรารู้สึกว่าเราเป็นหวัดหรือว่าปวดหัวลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง พรรณภาขาเลาะเฮ็ดแล้วค่ะ เอ่อ รู้สึกสบายหัวจริงๆค่ะ อันนี้ก็เฮ็ดแล้ว ทดสอบเองแล้วเนาะค่ะ สบายหัวจริงๆนะคะ ก็ถ้าผู้ใดอยากเฮ็ดก็เฮ็ดได้เลยเนาะค่ะ บ่ได้ยาก บ่ได้แบบวุ่นวายอิหยัง สมุนไพรเรามีส่ำใดเราก็ใส่ไปส่ำนั้นค่ะ หายใจอิ่มๆเนาะค่ะเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวพรรณภาขาเลาะสิเฮ็ดต่ออยู่ค่ะ ก็ถ้าผู้ใดสนใจเฮ็ดก็เฮ็ดตามได้เด้อค่ะ อย่าลืมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พรรณภาขาเลาะแหน่เด้อค่ะ สำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ โล่ง